วันนี้เรามาลองดูเรื่อง Wedge ดีกว่า Wedge เนี่ยการเลือกองศาและเบลมันสำคัญมาก
อืม
เพราะมันจะทำให้เกมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ
ใช่
ทำให้เราตีเข้าลูกได้แม่นขึ้น
อืม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Wedge ของ Titleist เอส เอ็ม สิบ นะครับ
อืม
ในการทดลองเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนหัวเปลี่ยนก้านได้
ครับ เปลี่ยน ได้ งั้นเดี๋ยวพี่เป็นหนูทดลองให้ครับวันนี้
ได้ครับ โอ้โห
ของจริงเกือบลง โหถอยมากไปหน่อยอันนี้ เฮ้ย นี่สปินเยอะจัด
เยี่ยมครับ เฮ้ย
เฮ้ย เกือบลง
สวยครับ เยี่ยมเลยครับ
เออ ทำได้ดีสุดเฉยอันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tour Performance Golf ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ ผมโปรชุงครับ
ผมโปรแท็บครับ วันนี้เรามาคุยเรื่อง Wedge ดีกว่านะครับเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับหัว
ครับ
driver
อืม
เลือกก้านความยาวก้านใช่ไหมครับ
ครับ
เฟกก้านเหล็ก แล้วก็พัตเตอร์ไปละ
ครับ
วันนี้เรามาลองดูเรื่อง Wedge ดีกว่านะครับ
ครับ
ปัญหาหลักๆของ Wedge เลยก็คือการทำ gapping แล้วก็การเลือก
ครับ
bounce ของ Wedge นะครับ
ถูกต้อง
ส่วนมากนะกอล์ฟ major เนี่ยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเลือก Wedge ตามองศาที่เราต้องการเลยดีกว่า
ครับซื้อเลย
ลองไปตีดูก่อน
ส่วนใหญ่ซื้อเลย
ซื้อเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Wedge เนี่ยการเลือกองศาและเบลมันสำคัญมาก
อืม
เพราะมันจะทำให้เกมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ
ใช่
มันมีเรื่องของ gapping ของระยะ
ครับ
ไอ้เรื่องของเบลองศาเนี่ยทำให้เราตีเข้าลูกได้แม่นขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเลือกเบลเป็นหลักก่อนดีกว่า
อืม
นะครับ เพราะว่าในการทำ fitting เนี่ยจริงๆเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานาน
ครับ
นะครับ ในการจะเลือกองศา
ครับ
เลือกเบลอีกเลือกก้านอีก
ครับ
แต่วันนี้เราจะตัดมาแค่สองหัวข้อหลักๆนะครับก็จะมีแค่เรื่องของเบลกับก้าน
ใช่ อ่า ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Wedge ของ Titleist เอส เอ็ม สิบ นะครับ
อืม
ในการทดลองเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนหัวเปลี่ยนก้านได้
ครับ เปลี่ยน ได้ งั้นเดี๋ยวพี่เป็นหนูทดลองให้ครับวันนี้
ได้ครับ ก็หลักๆเดี๋ยวมีสี่หัวให้ลอง เดี๋ยวเราไปลองกันครับ
มาครับวันนี้เรามีอุปกรณ์เรียงกันละ
ครับ
มีครบ เราจะลองไงดีครับ
เราจะใช้ Wedge เอส เอ็ม สิบ ในการทดลองนะครับ ซึ่งออกมาใหม่ปีนี้ เราจะยึดว่าเอา loft ห้าสิบหก เป็นหลักก่อน
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราจะมี Wedge ทั้งหมด สี่ หัวเนี่ย ก็จะมี ห้าสิบหก เอ็ม ศูนย์ แปด ห้าสิบหก เอส หนึ่งศูนย์ ห้าสิบหก ดี หนึ่งสอง แล้วก็ ห้าสิบหก เอฟ หนึ่งสี่
ตัวเลขข้างใต้คือ
คือตัวเลขข้างใต้เนี่ยเป็นองศาของเบลแต่การเลือกเบลสมัยนี้เราไม่ได้เน้นดูแค่องศา จริงๆอ่ะเราต้องดูสี่อย่าง
ครับ
ก็มี sole width sole radius
อืม
bounce number ก็คือองศา
ครับ
อันสุดท้ายคือ grind นะครับ ซึ่งมันต่างกันยังไง เดี๋ยวอธิบายก่อน sole width ก็คือความกว้างของ sole นะครับ
อ่า
อย่าง
อันนี้
ถ้าอย่าง
ความอ้วน
อ่าใช่ สมมติถ้าให้ดูเนี่ย
ของตรงนี้
อันนี้จะเป็น sole width แบบสั้น
อ่า
ตัว S นะครับ
อันนี้จะอ้วนหน่อย
ใช่ถ้าเทียบกับ
ตัวดี
เอฟ สิบสี่ เนี่ยอันนี้ก็จะ
ครับ
wide กว่า
อืม
radius คืออะไร sole radius ก็คือความโค้งของ sole
ครับ
ครับ ซึ่งอย่างตัวเนี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sole radius แบบแทบไม่มี
อืม
เป็นเหมือน flat radius
ครับ
ถ้าเป็น M หรือ D เนี่ย
อืม
จะเป็น sole ที่แบบโค้งมน
โค้งหน่อยใช่
อ่าถ้าวาดเป็นวงกลมอันนี้จะวงกลมเล็ก
อันนี้จะดูโค้งๆ ครับ
อันนี้จะเป็นวงกลมกว้างๆใหญ่ๆ
อ่า
นะครับ ซึ่งมันก็มีผลต่อมุมเข้าปะทะ
อืม
บางคน shallow อาจจะ match กับตัวตัวนี้มากกว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องของ grind ก็คือการเจีย
อ่า
ดีไซน์ของ grind นะครับ D grind หรือ M grind เนี่ยจะคล้ายๆกัน เขาจะมีการเจียช่วงนี้หลบไป เหมาะกับการเปิดหน้าไม้มากขึ้น
ครับ
อย่างตัวเนี้ยอาจจะเน้นไปทาง full shot หรือว่าเล่นหน้าตรง อย่างตัว เอฟ สิบสี่ เนี่ย
ครับ
ถ้าไปเปิดหน้าไม้เบลก็จะมีองศาที่มากขึ้น
ครับ
อ่า ถ้าอย่างเป็น D เนี่ยหรือ M เนี่ยอาจจะเปิดไปแล้วองศาจะขึ้นน้อยกว่า
อืม
อ่า มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการเล่นของเราด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้บางทีอ่ะองศาของ wedge กับองศาของเบลเนี่ย
ครับ
อาจจะยังไม่ใช่ตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นคนนั้น มันก็ต้องมาเลือกกันอีกที
ครับ
นะครับ ในส่วนของก้านหลายๆคนเนี่ยสงสัยมานานแล้วเฮ้ยก้านเวจเนี่ยมีผลหรือเปล่า
ครับ อืม
เดี๋ยวเราได้รู้กัน วันนี้เราเอาตัวนี้ก็คือ Stock Shaft ของจริงๆ
ครับ
แทบจะทุกแบรนด์เลยแล้วกันที่ออกมาก็คือ Dynamic Go เอส สองร้อย วันนี้เราจะลองเทียบกับ Project X หกจุดห้า Project X แอล แซด หกจุดศูนย์อ่าแล้วลองเป็น
อืม
Dynamic Go เหมือนกัน แต่นี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อย การแข็งขึ้นหนักขึ้น
ร้อยครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น เค บี เอส Tour
อืม
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยโปรไฟล์ก้านก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองดูว่าก้านเนี่ยมีความต่างด้วยไหม
ครับ
แต่หลักๆ เดี๋ยวผมจะให้พี่ชุ้งเนี่ยตีก้านสต็อกก่อน
เริ่ม
แล้วก็ลองครบสี่หัว
อืม
ดูก่อนว่าเบลแบบไหนอะ match กับเรา grind แบบไหน
อ่า
match กับเรา
แล้วเดี๋ยวค่อยมาลองก้านอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากไม้ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบหก เอ็มศูนย์แปด
อืม
นะครับ
อ่า M grind
แล้วก็เราลองเป็นก้านสต็อกดูก่อน อันนี้คือ Dynamic Go เอส สองร้อย
ได้ครับ
นะครับ เดี๋ยวจะให้ตีไม้ละสามช็อต
อืม
ดูว่าเฮ้ยตัวไหนที่น่าจะทำ spin ได้เยอะเข้าลูกได้กลางนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มได้เลยนะครับ
นี่เรามาที่สวิตเซอร์แลนด์เลยครับ
ใช่ครับ
ไป
เอาใหม่ไหมครับ
ไปเจ็ดสิบกว่า แรกกลัวตกน้ำครับ
<laughs>
ไม่ใช่อะไรหรอก
ลูกแรกให้ warm ครับ ลูกแรกผมให้ warm
มา
เอาใหม่ครับ อืม
ใช้ได้นะครับ อันนี้จริงๆจดแล้วรู้สึกดี
ดูดีนะ หลักในการเลือก wedge นะครับทำไมเราอยากเลือกเบลให้มัน
ครับ
match กับเรานะครับ มันคือเรื่องนี้แหละครับ
อืม Impact
Impact Point นะครับ ถ้าเบาน้อยไปอาจจะลอดลูกง่าย
อืม
ถ้าเบาเยอะไปอาจจะ top ง่าย แล้วก็มีผลกับเรื่อง Turf Interaction อีกเข้าลูกให้เร็ว เข้าลูกให้ช้าฉึกง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็อยากหา wedge เนี่ยที่มันโดนกลางมากที่สุด
อืม
หรือกลางติดล่างหน่อย
ครับ
เพราะว่าการที่เราตีโดนล่างใบอ่ะมันก็จะทำให้ไม้กอล์ฟมี gear effect โดนล่างเป็น low launch high spin
อ่า
นะครับ
อันนี้คือล่างดี
ล่างดีล่างดี
ลูกนี้แต่ยังไม่กลางเท่าไหร่
ใช่นะครับ โอเค อีกสองลูกครับ
มาครับ ไปเจ็ดสิบตลอดครับตอนนี้ คอครับ
นี่นะครับ อันนี้ดูได้เลย สองลูกแรกเนี่ย อันนี้ให้ดูก่อนได้เลยนะครับ ลูกแรกเนี่ยทั้งทั้งที่ตีได้สั้นกว่า แต่ backspin มากกว่า
อ่า
เพราะว่าเรื่องอะไร ถ้าให้ดูเนี่ยครับ ลูกแรกเราโดนด้านล่าง ลูกสองเราโดนบนมากขึ้น
ข้างบนหน่อย
อ่า นะครับ โอเค
ครบ
ครบครับ สวยครับ สวยครับ
โดนกลางจริง แต่บนไปหน่อย
อืม
อันนี้ โอเค เรามาลองอันต่อไปกันดู
เราลองเปลี่ยนเป็น S Glide ดูนะครับ
อืม
เบาที่มากขึ้น อันที่สองครับ เอส หนึ่งศูนย์
เอสหนึ่งศูนย์
เบามากขึ้นแต่ glide เปลี่ยนไป ถ้าเทียบกับ M ตัวนี้จะออกเป็นแฟลตนิดนึงละ
ใช่ เรียบ เรียบกว่าหน่อย
ถ้า M เนี่ยจะเป็นโค้งเยอะนะครับ
อ่า จดแล้วเหมือนติดพื้นขึ้น
อ่า อ่า
ไอ้ตรง leading edge ใช่ไหมครับ
ใช่ ทั้งทั้งที่เบาเยอะกว่า
อ่า
อ่า ตามหลักเบาเบาที่น้อยเนี่ย
แต่ว่าเรียบกว่า
leading edge ควรจะอยู่ใกล้
ครับ ครับ
แต่เนี่ยแหละครับ glide มีผลกับเรื่องเวลาจดไปด้วยแล้วก็มีผลเวลาเข้าไปด้วย
อืม จริงๆอันเนี้ยชอบเลยนะ เพราะว่าดูคมดี
อ่า ลองดูครับ
เดี๋ยวมา ลูกที่หนึ่งนะครับ
โอ้โห
ของจริงเกือบลง โห ถอยมากไปหน่อยอันนี้ เฮ้ย นี่สปินเยอะจัด
เยี่ยมครับ
อันนี้คือโดนโอเคสำหรับเวช
ใช่ สวยเลย
คอนิดๆเป็นไรไหมครับ
คอนิดนิดตามหลักก็ gear effect ทำให้มี side spin ขวา
เหมือนคัดนิดๆอ่า
ใช่ ซึ่ง side spin ขวาก็ทำให้ backspin มากขึ้นเหมือนกันครับ
แต่อย่าคอมากเกิน
ใช่
ถ้าคอมากเกินนี่เข้า
คอมากเกินเดี๋ยว
เข้าน้ำ
<laughs> เข้าเข้า
โอเค โอเค ลูกที่สองครับ
หน้าไม้เหมือนจะปิดไปหน่อย
เผื่อสปินนิดหน่อยครับ
อย่างที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไว้เลยนะครับ
อืม
เท่าที่ดูเนี่ย M กับ S ของพี่ชุ้งเนี่ย M เหมือนจะเข้าดีกว่านะ
M คืออัน
อันแรก
แรก
ทั้งทั้งที่ bounce number อะน้อยกว่า
น้อยกว่าอ่า
ตามหลัก bounce number ที่น้อยกว่าควรจะโดนโดนบนกว่าแต่นี้พอเทียบกันเนี่ย
ครับ
S ดันสูงกว่าละ
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องของ sole radius ไง
อ่าใช่
แล้วก็ sole width
ใช่ ได้
คือเนี่ยแหละ bounce number อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ
อืม
บางทีเราก็ต้องมาลอง test ดูว่า เฮ้ย grind อะไรที่มัน match กับเราด้วย
ครับ
ต่อไปครับ เรามาลองคล้ายๆตัว M ดู แต่อันนี้เป็น D D กับ M ต่างกันยังไงจริงๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันแต่ต่างกันที่ bounce number
อ่า
อ่า
เป็นสิบสอง
จาก แปด เป็น สิบสอง
ครับ
นะครับ แต่การเจียเนี่ย grind เนี่ยเรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่าเรียกเรียกว่าเหมือนกันเลย
คล้ายๆ ตัวที่สาม
หัวที่สามครับ อันนี้จะเป็น ดี สิบสอง
ห้าสิบหก
เป็นเบลที่มากขึ้น เป็นเบลสิบสองละ grind จะเหมือน M grind grind แบบสไตล์เนี้ยเขาจะเน้นแบบออกแนวเปิดหน้าไม้ได้ด้วย
อ่า
อ่าเพราะว่ามีการเจีย tail อ่า tail edge ด้านหลังเป็นแบบโค้งอ่าใช่นะครับ
ตรงนี้ ที่โค้งลง
ถูกต้องโค้งแล้วก็หลบเวลาเปิดหน้าไม้จะเบลจะไม่ขึ้นเยอะ
อ่า
อ่า
จะเหมือนพอเปิดปุ๊บ อันนี้ยังติดเข้ามาอยู่ครับ
ใช่นะครับอ่าลองดูหน่อยครับ
มาครับ ลูกแรก
อืมอันนี้เสียงดีนะครับ
เข้าผ่านลูกดีอันนี้
น่าจะโดนล่างๆหน่อยใช่
สปินน่าจะดีด้วย
โดนล่างดีครับดีครับ
โอเค
ติดล่างไปนิดนึงนะแต่สปินถือว่าเยอะอยู่นะครับ
อันนี้คือเกือบจะท็อปแล้ว อีกนิดเดียว <laughs> อันนี้โดนดีหน่อย อืม อันนี้ก็ feel ดีนะครับ เหมือนจดแล้วมันติดข้างล่างดี
อ่าดีครับลูกนี้ก็ยังถือโอเค
เฮ้ย เออ วันนี้มันแรงเหลือเกิน
เดี๋ยวขออีกลูกหนึ่งแล้วกันนะครับ
แรงจัด
feel ตัวนี้เข้าลูกเป็นไงบ้างครับ
feel อันนี้ก็ชอบ น่าจะชอบที่สุดละ ในสามอันที่ลองมา รู้สึกว่าจดแล้วมันไม่ได้ดูหนานะครับ อันนี้ปกติเหมือนรู้สึกว่าไอ้ตัว
ครับ
D เนี่ยมันจะหนากว่านี้ไม่แน่ใจ
ถ้าเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับน่าจะทำให้ความกว้างของโซเนี่ยสั้นลงหน่อย
ครับ อ่า
อ่า
โอเค อันสุดท้าย
โอเค อันสุดท้ายครับ จริงๆเนี่ยถ้าให้ดูจาก Attack Angle เนี่ยแบบไม่ไม่ดูว่าจุดโดนยังไงเลยนะถ้าสังเกตเนี่ยวันนี้พี่ชุ้งเนี่ย
อืม hit down
hit down เยอะมาก
ประมาณเก้า
ใช่ ประมาณเก้าเลย
ได้ไหมครับ อืม
ถ้าให้ดูเนี่ยยังไงไม่ดีก็ F ไอ้สิบหก ไอ้ เอฟ สิบสี่ แน่นอน เพราะว่าการที่เรา hit down เยอะ มันมีโอกาสขุดดินง่าย ถูกต้องไหมครับ
อ่า
มันก็อาจลอดลูกง่าย
ครับ
แต่มันก็ต้องมาลอง test ดูจริงๆ
อืม
ถ้าให้ดูตอนนี้ก่อนเลยเนี่ย ตัวที่ทำ spin เยอะสุดเนี่ยกลายเป็นยัง M อยู่นะ
ยัง M อยู่
อ่า ยัง M อยู่
อ่า <laughs> แต่
ตัวเบาน้อยสุด
feeling เนี่ย ไม่ดีก็ S
อ่า
ถ้าที่จดไปนะครับ ไอ M นี่เหมือนจะเลขดีสุด แต่ไปตีจริงๆไม่รู้
ใช่ มันขึ้นอยู่กับ condition สนามที่เล่นด้วย
อ่า โอเค ห้าสิบหก F
ตัวนี้คือออกแนวเน้นไปทาง full shot จะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือ F เนี่ยย่อมาจาก full แหละ full shot นะครับ
แทบจะไม่มี grind เลยอันนี้ คือเรียบไปเลย
อันนี้คือแบบเป็นเรียบเลย
ตรงๆ
เรียบเลยนะครับ เบาเยอะด้วยแถม
เป๋าเยอะด้วย
ตัวนี้ถ้าให้ดูก็คืออาจจะไม่ได้เหมาะกับการเปิดหน้าไม้เลย
สิบสี่ อ่า เพราะว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ย
นะครับ
อัน นี้ก็จะ
leading edge
leading edge ก็จะลอยขึ้นมา
ลอยสูงมากนะครับ
ระเบิดทรายนี่อาจจะ อาจจะ
คือถ้าเจอทรายแข็งอาจจะ top ง่ายเลย
อ่า เพราะว่ามันน่าจะเด้ง
หรือถ้าเจอพื้นแข็งเนี่ย top ง่ายแน่นอนอืม
ก็โดนโอเคนะครับ ไปโดนปลายเฉยครับ วันลูกนี้
แต่ก็โดนถือว่าช่วงกลางอยู่นะครับเฮ้ย
เฮ้ย เกือบลง
สวยครับ
อ่า ก็โดนดีนะ
เยี่ยมเลยครับ
เออ ทำได้ดีสุดเฉยอันนี้
มันโดนค่อนข้างกลางสม่ำเสมอครับ
อืม
ค่อนข้างกลาง
คือผ่านลูกง่าย
ใช่ Attack Angle เป็นยังไงบ้าง เท่าเท่าเดิม
ประมาณลบแปด
น้อยลงหน่อยนะครับ
อ่า
แต่ตัวนี้ Dynamic Loft เข้าเยอะสุดเลยนะครับ
อ่า
Efficiency ออกไปต่ำสุดด้วย
ครับ
Spin ยังไม่มากสุด
อืม
ส่วนหนึ่งณตอนนี้ทำไม M อาจจะมากสุด
ครับ
เพราะว่าเราอาจจะตีแรงไปด้วยช่วงแรกๆ
อ่า carry
การที่เราตีแรงขึ้นก็ทำให้ spin มันเยอะขึ้น
เยอะไปหน่อย
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย M ยังเยอะสุดจริง แต่ตัวที่เอาระยะใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย ห้าสิบหก ดี สิบสอง นะ spin มากสุด
อ่า
นะครับ Low launch High Spin เนี่ย แสดงว่าจุดที่โดนเนี่ย ตัวนี้น่าจะดีสุดนะครับ
ครับ
ถ้าในมุมแบบว่าออกไป launch ต่ำ spin เยอะเนี่ย ตอนนี้เท่าที่ดูอาจจะเป็น ดี สิบสอง นะ
อ่า ก็จริงๆ
นะครับ
ถ้าตาม feeling ดีสอง เหมือนจะแมทช์ที่สุด
อ่า
ตั้งแต่จดด้วย อันเนี้ยเหมือนจะทำได้ดี แต่ว่าจดแล้วไม่ได้รู้สึกว่าชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนมันไอ้ตรงนี้มันตั้งๆขึ้นมา
โอเค
feeling นี่มีผลไหมครับ สมมติว่าเลข
มันมีมันมีผลอยู่แล้วครับ
อันไหน
มันมีผลอยู่แล้วคือถ้า
อ่า
result เนี่ย อย่างตัวเนี้ย พอเราเห็นเนี่ย เฮ้ย ระยะมันดูแบบ ไอตัวเนี้ยมันดูอาจจะไกลไปหน่อย
ครับ
เราก็มาเปลี่ยนดูตรงนี้หน่อยก็ได้ จริงๆใน wedge เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับ เรื่องของ launch ออกไปก็สำคัญ ถ้า low launch เนี่ย แสดงว่าเราโดนในจุดที่ล่างลงมานิดนึง
ครับ
แล้วมันมีโอกาสทำ spin ได้เยอะอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับและเราพูดถึงในมุม gear effect
ครับ
อย่าง driver เราอยากได้ high launch low spin อย่างใน
อืม
wedge เราตรงกันข้ามเลย low launch high spin
ครับ
นะครับ ทีเนี้ยถ้าดูจากตัวเลข เดาว่าเดี๋ยวถ้าให้ตี ห้าสิบหก เอ็ม ศูนย์ แปด อีกอะ
อืม
spin อาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้
ครับ
ถ้าในระยะเท่ากัน
อ่า
ตอนนี้ถ้าให้ตัดสินใจเลยน่าจะเป็น ดี สิบสอง
ได้ พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ดีสิบสอง อ่า
ถือว่าความเห็นตรงกัน
ความเห็นตรงกันนะครับ ถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเราเอา ดี สิบสอง เนี่ย
เปลี่ยนก้านดู
มาลองเล่นก้านดูบ้าง ดูซิว่าจะทำยังไงให้
ได้
spin เพิ่มขึ้นอีกไหมหรือ
อ่า
control เรื่อง feel ปล่อยออกไปการคุมระยะได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น ได้
นะครับ โอเค
โอเค มา เปลี่ยนก้าน คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองก้านกันหน่อย เอ่อ พี่เห็นหลายคนเลยไม่ให้ความสำคัญกับก้านมากนะครับ ก็คืออย่างนักเรียนพี่เนี่ย บางทีเป็นผู้หญิงเลย ใช้เหล็กก้าน L มาเลยครับ แต่ Wedge ก้านสล็อกของผู้ชาย
ใช่ คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าก้าน wedge ที่ส่วนมากมาจากโรงงานเนี่ย มันคือ
อ่า
Dynamic Go เอส สองร้อย ส่วนมาก
ครับ
ก้านตัวนี้จะหนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม ผมก็เจอมาเยอะแบบบางคนเนี่ย เฮ้ย ใช้ก้านสมมติฟิตแล้วฟิตแล้วได้ก้านเหล็กเป็นสมมติ X กราไฟต์หนักสัก เจ็ดแปดสิบ กรัม
อ่า
แต่พอเป็นก้าน wedge เนี่ยยังใช้ก้านสต็อกอยู่
อันเดิม
ซึ่งเฮ้ยบางคนทำไมตี wedge ไม่ไป ตีแล้วเหนื่อย ตีแล้วหนัก
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าก้านมันหนักไป
อืม
นะครับ ทีนี้ต้องถามพี่ชุ้งก่อนว่าพี่ชุ้งอ่ะใช้ก้านอะไรในชุด
อันนี้เลย
ในชุดเหล็ก
แอล แซด หกจุดศูนย์
แอล แซด หกจุดศูนย์ นะครับ
เดี๋ยวมาลองกันดู
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยว่าเฮ้ยการที่เราเปลี่ยนก้านจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
นะครับ
เปิดได้สวย
เยี่ยมครับ เยี่ยมมาก
โดนกลางขึ้น
อืม
โอ้ feeling ดี feeling ดี อันนี้
feeling ต่างจาก เอส สองร้อย ไหมครับ
เหมือนมันหนักกว่านิดนึง เหมือนมันหนักกว่านิดนึงนะครับ อืม
แต่ก้านตัวนี้มันเป็นก้านตามชื่อเลยครับ Loading Zone แอล แซดนะครับ
อ่า
มันจะอ่อนช่วงกลางแล้วไปแข็งช่วงปลาย
ครับ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองก้านตัวอื่นดูบ้าง
โอเคครับ เรามาลองก้านที่สามครับ Project X หกจุดห้า ดู
อ่า
หัวเดิมหกสิบหลา
หัวเดิม เสียงดูแน่นๆเลยนะ
เสียงดีนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทื่อมากอันนี้
เบาไปนิดหนึ่ง
เบาไปหน่อย หนักๆครับ
ถูสปินเยอะมากเลยนะ
อันนี้สปินเยอะกว่าเดิมอ่ะ
ดูแบบตกถอยตกถอยหมดเลย
ไหนลองดูครับ
ยังไม่เยอะนะครับ
แปดพันหก ยังน้อยกว่าอันนู้น
แต่ control ระยะได้นิ่งขึ้น
ระยะดีกว่า อ่า
คุม ball speed ได้นิ่งขึ้นนะครับ ไหนเราลองเปลี่ยนสไตล์ก้านดูบ้าง
Project X นี่ใกล้เคียงกันเลย สองอัน รู้สึกว่าทื่อๆ แต่ว่าหนัก
ใช่ครับ อันนี้คือสไตล์ของก้านไม่มีป้องเลย Project X เนี่ยแหละจะเป็นสไตล์สไตล์ประมาณนี้นะครับ
อืม side spin มันก็จะน้อยป่ะ เกี่ยวป่ะ
คือก้าน tip ที่ firm ส่วนมากก็อาจจะเห็น side spin ไปทางขวาง่ายขึ้น
ทิปที่ firm
อ่า
เค บี เอส Tour ครับ มาลองดู
เค บี เอส Tour
เบากว่าจริงครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม้มันลงมันเร็วกว่าเดิม ถ้าเทียบกับ Project X สองอันแรก
ครับ อืม
โอ้ เยี่ยม คือไอ้สองลูกแรกเนี่ย รู้สึกว่าพอมาตีอันนู้นมาแล้วมาตีอันเนี้ย
ครับ
มันเลยรู้สึกว่ามันเร่งผ่านลูก แต่ถ้าให้ตีไปเรื่อยๆเนี่ย คิดว่าอันเนี้ยน่าจะคุมง่ายสุด
คือ feel อะชอบแบบก้านนุ่มๆแบบนี้หน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่นะครับ
โอเค ไหนมาลองดูหน่อย สุดท้ายครับ Dynamic Go X หนึ่งร้อย
X หนึ่งร้อย แข็งสุด
นะครับ แข็งสุด
หนักสุดด้วยป่ะครับ
หนักสุด แข็งสุดครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม
ไม่ได้
อืม เยี่ยมครับ
โดนโอเคเลยครับ กลาง เบาไปนิด แต่โดนดีนะกลางค่อนคอนิดๆ
ใช่ โอเค
โอ้ ถอยจัด
ตัวนี้ถ้าเทียบกับ Project X Feel เป็นไงบ้างครับ
Project X ยังไงก็ทื่อกว่า มันทื่อกับ หน่วงหน่วงหน่อย
อ่า
ไอตัวนี้ยังมีรู้สึกว่ายังมีความ ดึงกว่านิดนึง
อืม
ถ้าตาม feeling นะครับ แต่ถ้า Project X เนี่ยมันจะเหมือนไปทางแท่งอย่างนี้ เหมือนไปอย่างนี้
ใช่
ทั้งสองอันเลย ท้งแอล
เพราะต้อังบอกว่าไอ้ก้าน
แซด
เอ็กซ์ ร้อย จริงๆอ่ะมันแข็งแค่ปลาย
อ่า
ตรงที่จับอะนุ่ม
อ่า
handle เนี่ยนุ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู result กันหน่อยดีกว่านะครับ
โอเค เรียบร้อยครับ ตีครบแล้วครับโปรแท็บวันนี้ไม่เหนื่อยมาก
ครับ
ตีแค่เวช
สบายๆนะครับ
สบายๆครับ
ก็เอาเป็นเรื่องของเบลก่อนดีกว่านะครับเรามาดู
อ่า
result กันจริงๆอ่ะในการเลือก wedge เราก็อยากเน้นที่ spin
ครับ
เท่าที่ดูจาก result M อาจจะดูเยอะสุดจริงแต่ช่วงแรกๆอาจจะคุม
อืม
speed จะไม่ได้
อ่า
อาจจะตีไกลแล้วทำให้ spin มันเยอะขึ้น
ครับ
แต่ถ้าให้เน้นดูว่าเฮ้ย wedge ตัวไหนทำ launch angle ได้ดีทำ spin ได้ดูเหมาะสมเนี่ยตอนนี้ของไม่ชุงเนี่ยจะเป็น
อืม
ดี สิบสอง คือตัวนี้
อ่า ตัวที่เลือกมาแล้ว
ใช่นะครับ ดี สิบสอง เนี่ยทำ launch ได้ต่ำทำ spin ได้เยอะ
ครับ
แล้วก็เข้าลูกได้ดีสุด
อืม
ต้องถามว่า feel คนตีเป็นไงบ้าง
ก็ชอบ ชอบตั้งแต่ setup เลย จดมาแล้วรู้สึกว่า leading edge ติดดี อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับ อ่า
แล้วก็ผ่านลูกรู้สึกว่าผ่านได้ดีนะครับ
โอเคทีนี้หัวจบส่วนก้านนะครับตัวที่ทำได้ดีสุด
อ่า ครับ
วันนี้ เป็นก้านสต็อก
อ่า
ก้านสต็อกนะครับก็ไม่ได้
คือ ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนแต่กลายเป็นว่าก้านสต็อกเนี่ย
อ่า
เอส สองร้อย เนี่ยที่มีช่วงนี้นุ่มหน่อย
ครับ
มีน้ำหนักหน่อยอะทำให้พี่ชุงอะ ทำ spin ได้เยอะสุดถ้าวันนี้เราดูจาก result
อืม
นะครับอีกตัวหนึ่งที่ทำได้ดูดีนะแต่ไม่รู้ว่า feeling ชอบหรือเปล่าก็คือตัวนี้ครับ Project X หกจุดห้า
อืม
เพราะว่าอะไรถ้าให้ดูเรื่องการ control ball speed ให้นิ่ง spinning เนี่ย
อ่า
standard deviation เนี่ยนิ่งสุดเลยนะ
อันนี้นิ่งสุด
back spin เนี่ยทำตัวเลขได้ค่า back spin เนี่ย standard deviation แค่หกสิบเอ็ดเอง
ครับ
ถือว่านิ่งมากเลยนะ
อืม
คือลูกมันออกไปซ้ำๆที่เดิม
ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่านิ่ง
นะครับ
แต่ว่าความ feeling ตอนผ่านเนี่ย ทื่อไปหน่อย
อ่า
มันทื่อๆหน่อย ถ้าได้ซ้อมหน่อยก็อาจจะโอเค
คือเรื่องของก้านเนี่ยมันก็สำคัญ
ครับ
บางคนอาจจะ match กับ ตัวนี้ก็ได้ Project X แอล แซด ก็ได้
อ่า
นะครับคือการปล่อยไม้แต่ละคนไม่เหมือนกันการเข้าลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งมันก็ควรที่จะมาลองก่อน
ครับ ครับ เพราะว่าตัวเหล็ก full set ของพี่เนี่ยก็เป็น แอล แซด
อ่า
แต่ว่าเป็น Wedge เนี่ยก็เป็น เอส สองร้อย เหมือนกัน
จริงครับ
ใช่ ตอนนี้นะครับ
โอ้อันนี้เพิ่งรู้นะครับ
อ่า ก็เลยไม่รู้ว่าควรจะเป็น แอล แซด หรือเปล่า
ก็ทีนี้ได้ได้รู้ละว่า
คราวนี้วันนี้รู้ละ ว่า
ไม่น่าจะจำเป็นต้องเป็นแอล
อ่าไม่จำเป็น
แซด
นะครับ
นะครับ วันนี้ได้จบไปแล้วนะครับ กับการทำ wedge fitting หรือการเลือก wedge สำหรับของโปรชุง
ครับ ครับ
นะครับ result วันนี้ที่ดีของพี่ชุงก็คือ ห้าสิบหก ดี สิบสอง กับก้าน เอส สองร้อย Dynamic Go เอส
ครับ
สองร้อยนะครับ
ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ channel ของเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ